SmokeBux รับกดผลถาวรกดเกมพาสรับเติม Robux เว็บสุ่มไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท แล้วก็ยังมีเว็บสุ่ม Robux เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท โอ้โห โคตรถูก โคตรตึงนะครับพี่ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลย
โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผม วันนี้จะมาสอนเก็บชิ้นส่วนทำหมัดซุป วี สอง นะ ก็หมัดซุป วี สอง มา ผมว่าค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะก็คือ คุณสมบัติที่เราต้องมีก็คือเงินห้าล้านแล้วก็ fragment อีก ห้า ห้าพัน แล้วก็ มาร์ท หมัด วี สอง ทุกหมัดต้องสี่ร้อยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะทุกคน แล้วก็มีอีกนะทุกคนก็คือให้เราเก็บ ชิ้นส่วนอีกสี่ชิ้นส่วนนะ ก็จะเป็น ชิ้นส่วนเกล็ดมังกรแล้วก็หยดน้ำ แล้วก็หางปลาแล้วก็ก้อนหินภูเขาไฟนะ ก็สี่อย่างนี้นะทุกคน เกล็ดมังกรเนี่ยก็เอามาจากเกาะสตรีนะ ก็ ด้านข้างเกาะสตรีนะ ก็จะมีที่ พี พี อยู่นะ ตรงนี้ผมแนะนำเลยนะ มันเป็นที่ที่ผมว่ามันใกล้ที่รับเคสดีนะ ก็ก็คือ ถ้าเราแบบไม่มีตังก็เรามาฟาร์มเงินตรงนี้ก็ได้นะ เราจะได้ฟาร์มเงินไปด้วย แล้วก็ตีเก็บ เกล็ดมังกรไปด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะรีไปตอนผมได้สิบอันพอดีนะทุกคน โอเคไปเลย โอเคผมก็ชิ้นส่วนแรกแล้วก็เก็บครบแล้วนะ เก็บมังกรสิบอันนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่นานนะทุกคน ก็ใช้เวลานานมากนะ การเก็บนะ ผมก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีได้นะทุกคน โคตรนานนะ โอเคก็ ไปชิ้นส่วนต่อไปได้เลยนะ โอเค ไปเลย โอเคผมก็ ชิ้นส่วนต่อไปก็จะเป็นชิ้นส่วน หยดน้ำนะ หยดน้ำสีม่วงๆเนี่ย หยดน้ำหรือเปลือกหอยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ให้เรามาโลกสองแล้วก็มาเกาะเกาะกะโหลกนะทุกคน ก็เกาะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ หน้าตากะโหลกนั่นแหละนะ <laughs> โอเคก็ ตีมอนด้านนอกนะทุกคนนะ ไม่ต้องตีด้านในก็ได้นะ ผมแนะนำนะ มันจะได้แบบ เอ่อ เหมือนจะเยอะกว่านะ ด้านนอกอะ ด้านในมันไม่มีขีด ไม่มีแบบไม่ค่อยเยอะนะ โอเคก็ผมจะตัดไปตอนผมครบสิบอันนะทุกคน โอเคไปเลย เฮ้ย เรียบร้อย ครบ ก็เราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ อ่า สิบอันพอดีนะ ก็ผมว่าก็ไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ ก็มันมันมันน่าจะเยอะกว่านะนะ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะ บางทีก็ไม่ถึงนะ ประมาณนั้นแหละทุกคน โอเคก็ไปต่อชิ้น ชิ้นส่วนที่สามได้เลยนะ เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะ เอ่อ โลกหนึ่งนะทุกคน โอเค ไปกันเลย โอเคผมก็มาที่โลกหนึ่งเรียบร้อยนะ ก็ให้ทุกคนมาเกาะลาวานะทุกคน เกาะแมกมานั่นแหละนะ เกาะบอสอะไรนี่แหละ ลืมชื่อละ ก็มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะ ก็ให้เก็บมา ยี่สิบ อันนะทุกคน รอบนี้ก็คือ ยี่สิบ อัน โคตรจะเยอะนะ โอเคก็มันจะเป็นมันเวลไม่ค่อยเยอะนะ ก็ค่อนข้างตีง่ายนะ มันก็มีสองที่นะทุกคน อ่า โลกสองก็จะเป็นเกาะ อ่า ลงดันนะ เกาะที่มันใกล้ๆที่ลงดันนะทุกคน มันจะมีตรงลาวาอยู่นะ ก็คือมันก็เก็บได้เหมือนกันนะ แต่ผมแนะนำให้เป็นโลกหนึ่งนะทุกคน เพราะว่ามันเวลน้อยนะ เพราะมันตีสองทีก็จะตายแล้วนะ ดู อย่างเร็วเลย โอเค ผมจะตัดไปตอนผมครบ อ่า ยี่สิบ อันนะทุกคน โอเค ไปเลย โอเค เสร็จไปสาม ก็ผมได้ทำการเก็บครบ ยี่สิบ อันแล้วนะทุกคน โอ้โห โคตรนาน ก็สามอันนี้ก็รวมๆกันก็ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ อย่างจะนานเลยนะทุกคน โอเคก็ไปฟาร์ม เอ่อ เอ่อ ชิ้นถัดไปได้นะ ชิ้นที่สี่นะ โอเค ไปเลย โอเคผมก็มันจะเป็นเกาะเงือกนะทุกคน ก็ให้เราลงไปประตูมิตินะ ก็ทางมาก็จะเป็น มันจะอยู่ใกล้ๆ เอ่อ อะไรวะ เหมือนเป็นคุก อิมเพลดาวอะไรประมาณนี้ทุกคนนะ ก็ถ้าใครเคยฟาร์มโลกหนึ่งก็น่าจะรู้นะมันอยู่ตรงไหนนะ โอเคก็ให้เราฟาร์มด้านนอก เอ้ยไม่ใช่ด้านรอบเลยนะทุกคน ก็มันฟาร์มได้ทุกที่นั่นแหละนะ ก็ด้านซ้ายด้านขวาก็ฟาร์มได้หมดนะ มันก็จะได้เหมือนกันนะ โอเคก็ประมาณนี้นะคน มันจะเป็นหางปลาแบบนี้นะ ให้เราฟาร์มมา ยี่สิบ อันนะทุกคน ยี่สิบอีกแล้ว <laughs> โคตรจะเยอะนะ โอเคก็ผมจะตัดไปตอนผมครบ ยี่สิบ นะทุกคน โอเคไปเลย โอเคครับทุกคนก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ ก็สี่ชิ้นส่วนนะ จะเป็นเกล็ดมังกร แล้วก็หางปลา แล้วก็หินภูเขาไฟ แล้วก็หยดน้ำนะ ก็ นานมากๆทุกคนใช้เวลาก็ประมาณสองชั่วโมงนะ ของผมนะสองชั่วโมงกว่าๆนะ ก็โอ้โห นอนแบบ นอนดึกแน่เลยวันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็เราไปโลกสามได้เลยนะว่า ตรงคนขายหมัดสู้ วี สอง มันอยู่ตรงไหนนะ โอเคไปเลย โอเคผมก็ คุณสมบัติก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ก็คือ หมัดซุปก็ต้องมาร์สี่ร้อยนะ แล้วก็ หมัด วี สอง ทุกหมัด ก็ต้องมาร์สี่ร้อยนะ แล้วก็ชิ้นส่วนก็จะเป็น สี่ชิ้นส่วนที่ผมบอกนะ ก็คือ เกล็ดมังกร แล้วก็ หยดน้ำ แล้วก็ หางปลา แล้วก็ หินภูเขาไฟก็ต้องครบจำนวนที่ผมบอกไปนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เลยก็คือ เงินม่วงแล้วก็ เงินเขียว <laughs> เงินม่วงก็ต้อง ห้าพัน นะทุกคน แล้วก็เงินเขียวก็จะเป็น ห้าล้านนะทุกคนนะ ก็เยอะมากๆนะ โอเคก็ไปดู เลยนะว่าคนขายมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน โอเคไปเลย นี่ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดนึงนะ เอ้ย หลุด ก็เอ่อมันจะมีประตูนะทุกคนนะ ก็มันก็มืดนิดนึงนะทุกคนนะ เพราะว่ามันก็เป็นยามยามค่ำนะ ก็เทคนิคผมเลยก็คือถ้ามันมืดก็ เปิดโหมดอะไรนี่แหละนะ เปิดโหมดอะไรฟาสอะไรนี่แหละนะ ก็เข้านะทุกคน ประตูอย่างเล็กนะทุกคน โอเคก็จะมีเอ่อทางลงไปด้านล่างนะทุกคน เอ่อโดดลงมาปุ๊บมันก็จะเจอกับคนอ่า ขายหมัดนะทุกคน ก็คือผมยังไม่ครบนะก็คือหมัดเอ่อ ผมยังไม่ครบมาร์สี่ร้อยนะทุกคนนะหมัด เอ่อ ซันจิหมัดอะไรวะตีนซันจิผมยังไม่ทำเลยนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าใครทำแล้วก็ มาคุยกับคนนี้ก็น่าจะอ่า ก็น่าจะได้เลยนะหมัดหมัดซุปวีสองนะ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคนนะ โอเคก็ เศร้าเหลือเกินนะทำไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยไปทำตอนว่างแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ บ๊ายบาย